และแล้ว เกมที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึง รอบชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่าง อาจารย์นกกระจิบ พบกับ อาจารย์โคตรเซียนอองรี เกมนี้ จะสนุกและน่าติดตามยังไงครับ เดี๋ยวมารับชมกัน รายการแข่งขันนี้จัดขึ้นที่งานประจำปีหมากรุกไทยวัดไผ่แหลมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รอบชิงชนะเลิศ นะครับ โคตรเซียนอองรีฝั่งสีแดง อาจารย์นกกระจิบฝั่งสีขาว เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว เปิดเบี้ยครับ สุดยอดเซียน โคตรเซียนองรีเปิดเบี้ย จังหวะนี้เปิดเป็นเบี้ยคู่กับม้ายงขวาแน่นอน สีขาว สีแดงเดินโคนครับ ขาวเดินม้า สีแดงเดินม้าขึ้น จังหวะนี้ประกอบตัวขึ้นเรื่อยๆครับ สีขาว สีแดงเองก็เตรียมพร้อมครับ เปิดเม็ดขึ้นครับ สีขาว สีแดงเปิดเบี้ยทำทรงม้ายงขวา สีขาวม้ายงขวาครับ สีแดงยังไม่เปิดรูปเฉลยที่ชัดเจน สีขาวเตรียมพร้อมตัวหมากครับ สีแดงเปิดม้ายงขวาแล้ว สีขาวเดินโคนขึ้นครับ ตัวหมากขึ้นเรื่อยๆครับ สีแดงเดินเม็ด สีขาวเปิดเชิงเบี้ย ตำแหน่งที่ขอไข่สี่ สีแดงเดินโคนครับ แต้มนี้กระจายตัวออกครับ สีขาว สีแดงก็เดินโคนออกเหมือนกันครับ จังหวะนี้สุยเซนนกกระจิบเปิดเป็นม้ายงขวามาตรฐาน ขุนวังใน สีแดงเดินม้ายงขวามาตรฐานขุนวังนอก เปิดเรือครับตำแหน่งที่คอควายหนึ่ง สีแดงเดินเรือครับที่งองงูแปด แต้มนี้ออกปีกอินทรีเลยครับสุดยอดเซียนตำแหน่งที่ชอช้างสี่ เนี่ยครับยอมเสียนอกในเพื่อเปิดทางบุกนะครับ โคเซรองรีกิน สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงแทงสูงเลยครับโคเซรองรี นี่ครับผจญทางสาร สีขาวกินตัด สร้างแท่นหมาก สีแดงกิน จังหวะเดินของหมากสีขาวครับ สีขาวเปิดเบี้ยตำแหน่งที่ยอหญิงสี่ สีแดงเดินขุน นี่ครับแทงเลยครับมอนยันหลักตำแหน่งที่ยอหญิงห้าสีขาว สีแดงนั้นสโลปโคนกลับไป กินตัดครับสุดยอดเซียน สีแดงกิน เบี้ยฝังสูง สีขาวเดินเรือครับมายาลาบสะกดทับตำแหน่งที่ชอช้างหนึ่ง แต้มนี้โคเซรองรีเดินเรือมาเซฟเอาไว้ที่ยอหญิงแปด สีแดงเปิดเบี้ยครับขอไปครับสีขาวเปิดเบี้ยตำแหน่งที่ชอช้างห้า อีเดาแทงกลิด แต้มนี้กินตัดครับ ใช้เบี้ยตัวด้านในกินตัดออกมาด้านนอก สีขาวใช้เม็ดกิน ทำลายฮวงจุ้ย สีแดงเดินขุนครับหน้ามุดบาดาล สีขาวเติมโคนอย่างต่อเนื่องครับแต่กินหงายครับสีขาว สีแดงเดินเม็ดมนโทนั่งแท่น สีขาวเดินมาครับเอาแล้วครับสุดยอดเซียนเริ่มชักอาวุธแล้วครับตอนนี้ครับ คู่กินเม็ดตาเดินของหมากสีแดง เสริมโคนครับ ตำแหน่งนี้สีแดงที่ตำแหน่งของงองูหก เสริมพระนคร สีขาวชักเม็ดกลับหิรันม้วนแผ่นดิน สีแดงเติมโคนครับ สีขาวเดินเรือมายาลาบสะกดทับ สีแดงเดินขุนครับโอ้โหดูครับวิ่งไวเลยครับโคเซลองรี สีขาวเดินเรือผูกโคนครับเตรียมตัวหมากให้พร้อม โคเสียเดินเรือตำแหน่งที่ชอช้างแปด จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สุดยอดเซียนชักโคนกลับเลยครับทั้งหลอย แต้มนี้ครับถ้าเกิดกินนะครับโคนขาดครับมาจวบนะครับ ตาเดินหมากสีแดงครับสีแดงกิน ขาวกิน สีแดงเดินเรือครับขู่กินโคนของหมากสีขาวพาลีลังทวีป และจังหวะนี้ครับสุดยอดเซียนเดินได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เดินหน้าฆ่าลูกเดียวไม่มีถอยครับเติมโคนอย่างต่อเนื่อง สีแดงเดินขุนครับ สีขาวกินตัด สีแดงใช้โคนกิน จับตาดูจังหวะนี้นะท่านผู้ชมครับการเดินหมากอย่างต่อเนื่องพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำตกที่หล่นลงบนพื้นหิน ตาเดินหมากสีขาวครับ ดูครับ ลอยมาคายครับแต่นี้กินเขากินนี่ครับตาเดินหมากสีแดงสีแดงกินครับ ขาวใช้ม้ากินลุกองคตควงพระขัน กิน ขาวกินลุก เดินขุนขึ้นครับสีแดง สีขาวลุก สีแดงเดินขุน สีขาวลุก สีแดงเดินขุน และเกมก็จบลงแบบนี้เลยครับ ระหว่างสุดยอดเซียนกับโคเซียนองรีเกมนี้แผ่นที่หนึ่ง เสมอกันครับเพราะว่า สีขาวตามรุกนะครับเพราะว่าตัวหมากนั้นค่อนข้างไปทางเสมอ นักกีฬาจึงวิเคราะห์ด้วยความเห็นของตนเองแล้วว่า เล่นต่อไปจะเสมอและอ่อนแรงเพราะว่าการแข่งขันเนี่ย มันมีผลครับถ้าเกิดเล่นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย สมองก็จะล้านะครับนักกีฬาเขาก็ตัดสินใจที่จะตกลงว่าจะเสมอโอเคครับ พบกับเกมต่อไปนะครับในการถ่ายทำรอบที่สอง ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า-Radio